ลงคลิปเสร็จแล้วเรียบร้อย ได้บัตรมาแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้อยู่ที่ราคา 20,000 วอน ไม่รวมองุ่นกับมาการองนะคะ
혹시라도 궁금하신 것도 있으시면 이 영상 다시 돌려보시면 될 거예요.
เดี๋ยวจะไปคาเฟ่นี้กันนะคะ ไปกันเลย
<laughs> 너무 못생겼어. สวัสดีค่ะทุกคน ก็กลับมาพบกับไอรีนอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 11:30 และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านมินจองค่ะ นี่เราก็ตื่นมาประมาณ 1 นาทีถ้วนได้ <laughs> ก็เดี๋ยวจะไปแปรงฟันเตรียมตัวออกไปข้างนอกกันนะคะ เอ้ย ไปกันเลย
ไปกันเลย พอดีว่าวันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา มุมกล้องก็อาจจะแบบเป็นมุมเสยแบบนี้ <laughs> ทั้งคลิปนะคะ ก็ขออภัยกับความขี้เหร่ด้วยค่ะ ก็แต่งตัวเสร็จแล้วจะมาแต่งหน้ากันต่อนะคะ 저 선크림 좀 빌려주세요. 닥터지 브라이트닝 업선. 네이처 리퍼블릭 퓨어 샤인 컨실러 022 내추럴 베이지. สิว 피토레스코 미스트 비비 쿠션. 이제 파우더 처리를 해주겠습니다. 이글립스 오일 컷 파우더 팩트. 저는 브러쉬로 합니다. 뭉쳐서 올라가게 하지 않기 위해서이죠. Nose shading 브러쉬랑 shading 빌려주세요. 투쿨포스쿨 아트클래스 바이로댕 shading. Sponsor by 민정. <laughs>
혹시 눈썹용 브러쉬 있어요? แล้วก็ใช้สีกลางนะคะ เขียนคิ้ว
확실히 여자가 집에 둘이 있으니까 머리카락이 씨.
최대한 머리 묶긴 했는데.
어쩔 수 없어.
맞아. 집에서도 머리 분명히 묶어놔서 청소기 밀었다? 그러고 나서 하루 종일 있다가 보면은 바닥에 또 머리카락이 있는 거야.
맞아.
왜 그러는 거야? 이해가 안 가, 나는.
내 흔적처럼
어.
<laughs> 지나간
분명히 머리 묶어놨 는데.แล้วก็จะเขียนคิ้วด้วย
다 리 에
Hera Auto Eyebrow Pencil 33번 브라운นะคะ ต่อไปจะใช้ Etude Drawing Eyes Coloring Brow Cara 02 Choco Brown มาปัดคิ้วกันนะคะ 눈썹이 마음에 안 들지만 어쩔 수 없군요.
이렇게요? 문 열기 통화하고 눌.
ก็แบบว่าเมื่อคืนเนี่ยมินจองก็กินไวน์ไปหมดขวดหนึ่งคนเดียว ส่วนเราก็กินเบียร์กระป๋องใหญ่ไป2กระป๋องนะคะ ก็เลยได้สั่งแกงกิมจิมาแก้แห้ง เอาจริงมันก็ไม่ได้แห้งขนาดนั้นเนาะใช่ไหม
그거 김치찌개 아니잖아.
아 맞다. 우리 우동 시켰구나. ใช่ เราสั่งอุด้งมากินกันนะคะ 결국엔 내 거야 내 거야 내게 되겠지 난.
육수가 너무 거대해 보이게 나와요 지금.
ก็คือเมื่อคืนเนี่ยเรากะว่าจะตื่นสัก 10โมง 10โมงครึ่งอะไรอย่างนี้ แล้วก็ <laughs> จะมาถ่ายอัปโหลดคลิปให้ดู แต่ก็คือวันนี้นะคะ ตื่นช้า แล้วก็เกือบลืมลงคลิปด้วย <gasps> ยังไม่ได้สร้าง thumbnail ด้วยอะ ไอเชี่ย บ้าไปแล้ว นี่นะคะก็ได้ตั้งหัวข้อชื่อคลิป แล้วก็ได้ใส่คำอธิบายแล้ว แล้วก็ใส่ thumbnail แบบนี้ แล้วก็มาเลือก playlist เป็น Korea Vlog นะคะ แล้วก็ โอเค กดต่อไปเลย แล้วก็ตั้งเวลาเป็นคืนนี้ตอน 5 ทุ่มเกาหลี หรือว่า 3 ทุ่มไทยนั่นเอง แล้วก็กดตั้งเวลาค่ะ <coughs> ไอ <coughs> โอเค แค่นี้ก็ลงคลิปเสร็จแล้วเรียบร้อย ก็แค่รออัปโหลดนะคะ ไปกันเลย ตอนนี้ก็ออกจากบ้านมาแล้วนะคะ ยังไม่ได้แต่งตา ก็เดี๋ยวจะไปแต่งในรถบัสต่อ ก็ส่วนตอนนี้ก็จะไปทิ้งขยะกันก่อนนะคะ นี่ 캔 앤 철류. 레고. 이제 그만 찍어도 될 것 같아. 너무 쪽팔려. 그만 찍어. นกพิราบเข้ามาอยู่ในนี้เลยอ่ะ งงมาก อะไรวะเนี่ย ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปดูMusical กันอยู่นะคะ รอบบ่ายสอง แต่ตอนนี้ก็บ่ายโมง45แล้วก็คือช้าสายมาก ก็คือเราเพิ่งเคยมาทกซุกุนครั้งแรกวันนี้ แล้วมันเป็นที่ที่แบบโรแมนติกมากอะทุกคน
Yes, I feel to myself.
เรื่องที่เรามาดูกันวันนี้ 4 minutes ตอนนี้ก็บ่ายโมง50แล้วนะคะ จะต้องรีบเข้าไปกันแล้ว
저희 초대받으신 거 맞으시죠?
네. 네, 잘 되세요. ได้บัตรมาแล้วนะคะ 화장실 갔다 오자고? 알았어. จะเข้าไปดูกันแล้วนะคะ
ไปกันเลย ตอนนี้ก็ได้ดูMusical เสร็จแล้วนะคะ ก็คือดีมากนะคะ แบบนักแสดงแต่ละคนเล่นดีมาก แล้วก็เพลงแบบเพราะมาก
가창력 진짜.
오, 특히 그 제니분 <gasps> 성량이 장난이 아니었어. แล้วก็แบบมันจะเป็น musical ที่เนื้อเรื่องมันจะแบบเกี่ยวกับเปียโนอะไรอย่างนี้เนาะ มันก็จะมีpianist แบบคอยเล่นอยู่ข้างๆข้างบนเวทีอะค่ะ คือแบบดีมาก แบบคือดีอะไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรนอกจากคำว่าดีเลยอะคือแบบมันดีมาก เออ นั่นแหละ ส่วนตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปที่พันโพฮันกังคงอนนะคะ ไปเจอพี่อีกคนที่เรารู้จักเนาะ รู้จักที่ไทยเนี่ยแหละ <laughs> ก็นั่นแหละนะคะ ก็ไปเดินทางกันต่อ ไปกันเลย เดี๋ยวเราจะนั่งเบอร์ 406 นะคะ เขาบอกอีก 3 นาทีจะมาถึง ก็รอกันนะคะ ก็คือตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ ก็จะเดินทางจากไปอย่างนี้ จนถึงสถานีนี้นะคะ พันโพเดโกนัมตันฮันกัง시민공원 입구 안녕하세요
마스크를 착용하세요. 신기술 신한 마이카 한 번 한 개 매출 한 번에 네 번.
ตอนนี้เราก็ได้ไปเช่าปิกนิกเซตมานะคะ ทั้งหมดนี้อยู่ที่ราคา 20,000 วอน ไม่รวมองุ่นกับมาการองนะคะ แต่ก็คือวันนี้ลมแรงมาก แล้วก็ PM 2.5 ที่เกาหลีอ่ะ หนักมากนะคะวันนี้ <laughs> เลือกวันได้ดีมากเลยวันนี้ค่ะ우리 한 1시간 있으려나?
적은 딴데 저기
어, 나 콧물 나와.
그러니까 우리
어떡해? ตอนนี้เราแบบว่า เห็นลมไหมคะทุกคน คืออยู่กันแบบน้ำมูกไหล
쟤 목이 왜 저렇게 생겼어? 우와!
พิราบเยอะมากทุกคน คือตอนแรกอะเราอยู่ตรงนั้นแล้วนกพิราบมันก็เต็มสนามนั้นไปหมด
왜 저 래?
ก็เลยได้ย้ายที่มาอยู่ตรงนี้ พอย้ายมาก็ยังมีนกพิราบแบบบินตามมาอีกอะ미쳤나 봐. ว้าว
어.
나 야, 우리 갈까? ไปกันเลย ก็คือตอนนี้เนี่ย เมื่อกี้ฮันกังลมแรงไม่ไหวนะคะ ก็เลยได้นั่งแท็กซี่กำลังไปคาโรสุกิลกัน แล้วก็จะไปกินชาบูกันนะคะ ก็คือไอเซตปิกนิกที่เราซื้อมา เอ้ย เราเช่ามาเนี่ย มันราคาทั้งหมด 20,000 วอนใช่ไหม อยู่ได้ทั้งหมด 4 ชั่วโมง แต่เราใช้ไปประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงเอง ก็เลยแบบลองบอกพี่เจ้าของว่า เออ ช่วยลดราคาให้หน่อยได้ไหม แล้วปรากฏว่าพี่เขาแบบคืนให้ 10,000 อะ เจ้าของน่ารักมาก ถ้าใครมีโอกาสมาพันโพฮันกังกงอนก็ไปอุดหนุนพี่เขากันนะคะ เขาน่ารักมากจริงๆ ร้านชื่อว่าซุปพุ่งกาจานะคะ ตอนนี้เราก็ได้มานั่งอยู่กันที่ร้านที่ชื่อว่าชาบลีนะคะ ก็คือตอนแรกอะเราดูใน Naver ใช่ไหม ราคามันก็แบบหมื่นปลายๆอะไรประมาณนั้น แต่พอเข้ามาปุ๊บ 20,000 up หมดเลยก็ตกใจนิดนึงสรุปว่าราคาที่เราดูในไซต์ Naver เนี่ยมันจะเป็นราคา Delivery นั่นเองนะคะ แต่ก็ทำไงได้อะเราก็เข้ามาแล้วอะก็ได้สั่งไปแล้ว ก็เดี๋ยวจะ <laughs> รออาหารกันนะคะ
그리고 앞쪽에 야채 중에 못 드시는 야채 있으실까요?
없어요.
비트 빼드리고 고객님도 비트요? 알겠습니다. Drop the beet 해드릴게요.
<laughs>
자, 저희 지금 제공해드리는 쌈야채 소스 그리고 rice paper는 뒤쪽 편에 샐러드 바에서 더 이용 가능하시고요. 샐러드 바에는 여기에 없는 고수, 청양고추 그리고 김치 있어요. 편하게 많이 이용해주시면 되시고요. 자, 소스는 여기서부터 잘 저어가지고요. 얘는 fish, 얘는 칠리, 얘는 땅콩, 얘는 간장이에요.
네.
얘는 뭐라고요?
칠리?
네, 칠리. 얘는요? 네. 먹여요. 간장이에요. 혹시라도 궁금하신 것도 있으시면 이 영상 다시 돌려보시면 될 거예요.
네.
그리고 먹여드리진 않아요. 이제 바로 드시면 되세요. 맛있게 드세요. 네, 드시는 동안에 야채 좀 넣어드릴게요.
감사합니다. 네.
아, 고객님 찍고 있구나.
네.
프로예요. 배고파도 찍는다 나는.
ทุกคนคะร้านนี้เขามีผักชีให้ใส่ด้วยโอ้ดีมาก เราก็จะใส่เยอะๆไปเลย ไปกันเลย 어머야. 이게 뭐야? <laughs>
와, 신기하다.
우와. <laughs> 아, 이거 언니 그 스토리에 올렸었던 거지, 이거.
맞아, 맞아.
뭐야? 노래방, 노래도 가능한 거야?
옛날에 한참 이거 오픈했었을 때 연예인들 와가지고 노래 부르고.
아, 진짜? 우와. นี่ก็คือห้องรองนะคะทุกคน 우와. 405호. 우와. 대박. 겁나 현대적이다.
우와.
403호. 우와. 와.
와, 테이블 신기하게 생겼다. 나 여기서 사진 한 장.
캔을 구겨놓은 건가?
그런 거 같아.
슝?ห้องสุดท้ายนะคะ 404 오! 오!
아,
알고도
이거다.
놀랬어.
<laughs> 그치?
알고도 놀랬어. 와. 지야.
<laughs> 키가 나왔어.
<laughs> 와.
와, 저기.
ตอนนี้ก็ได้เดินชมเสร็จทั้ง 6 ชั้นแล้วจะไปคาเฟ่ที่ชั้น 4 กันต่อนะคะ
에서는 에이블푸드의 라이프스타일 굿즈, 패션 라인의 메인 전시홀에서 국내 최초로 선보이는 데이터, 인공지능 기반의 3D
짱 귀엽다. 헐. 우와.
전시 경험형 공간은
쓰레기통도 예뻐. ตอนแรกว่าจะนั่งทานอะไรที่คาเฟ่สักหน่อยแต่คาเฟ่ปิดตอน 3 ทุ่มนะคะ ก็เลยจะเดินกลับขึ้นไปที่ชั้น 6 แล้วก็นั่งขึ้นลิฟต์ลงล่างกันค่ะ
내려갑니다.
ไปกันเลย เดี๋ยวจะไปคาเฟ่นี้กันนะคะ ได้มานั่งที่คาเฟ่แล้วก็จะมากินมากะลองที่ไม่ได้กินที่ฮันกังกันนะคะ <laughs>
ไปกันเลย
환승입니다. 환승입니다.
안녕하세요.
환승입니다.
ตอนนี้ก็ได้กลับมาอยู่บ้านแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นบ้านมินจองอีกครั้งไม่ใช่บ้านเรา ก็คือพอดีว่าเราอ่ะทิ้งของไว้ที่บ้านมินจอง แล้วก็กะว่าจะแบบแวะมาเอาของที่บ้านมินจองแล้วก็ค่อยกลับบ้านเรา แต่พอดีว่ามันดึกแล้ว ก็เลยกะว่าจะนอนที่นี่อีกคืนหนึ่งนะคะ Vlog วันนี้ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วย ขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบวันนี้ และเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย